เสร็จหรือยังครับ บอกหน่อยครับ เสร็จยัง อ่า เสร็จแล้วนะครับผม โอเค เยี่ยม ใจเล่นสักทีนะฮะ อ่าครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งนะกับเกม LINE Rangers นะครับผม ก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลาไปประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เข้าต่อ สิบโมงเขาขอนิดนึง ขอ delay นิดนึงนะ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยอ่ะระหว่างรอครึ่งชั่วโมงไป ไปทำอะไร <laughs> นิดนึงนะครับ ก็เลยเฮ้ยมันจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า collabo ที่มาคืออะไรนะครับ ผมทุกคนน่าจะรู้แล้วนะฮะ ก็ collabo เดือนนี้นะ ก็คือ Fairy Tail นะครับผม ไม่น่าเชื่อ ไม่คาดคิดว่าจะมานะคือจริงๆผมสารภาพเลยว่าผมเคยคิดเล่นๆว่า เอ๊ะถ้า LINE Rangers มัน co กับ Fairy Tail มันจะเป็นยังไงนะ เคยนะ ผมเคยคิดในหัวนะเมื่อเมื่อนานมาแล้ว ไม่คิดว่าจะ co จริงนะอ่ะก็ตัวหลักทั้งหมดนะในเรื่องก็เรกาชาหมดเลย ส่วนเวนดี้นะก็จะเป็นตัวฟรีนะครับผม ไม่ได้ตาม Fairy Tail นานนานนานมากแล้วตั้งแต่นั่นนะนะนานมาก นี่เนี่ยตัวฟรีนะเวนดี้แปดดาวนะครับอ่าอืมอืม design great design great look cool look cool look cool ดีไซน์ดีนะ ผมเอ่อจะดูดูดีไซน์นะครับ ดีไซน์ใช้ได้นักสือไอ้ตรงธาตุไฟเนาะคุณคิดว่านักสือธาตุน้ำเหรอเออ อ่า เกียร์รอบนี้เป็นช่องกลางนะครับเจ็ดดาวช่องกลาง อันนี้อะไรเป็นเป็นภาษาจีน What the fuck is this อ๋อใช่ ไอ้ตู้ยังไม่หมดนี่หว่ามันถึงสามแต่ว่าอีเวนต์หมดไปละนะครับ อ่ะ อ่า โอเค เอาละเดือนนี้กาชามีไฟสองไม้หนึ่งน้ำหนึ่งแสดงว่าเดือนนี้เน้นไฟแน่ๆ ตัวฟรีเป็นไม้ อ่ะ ถ้าถ้าเป็นอย่างที่ข่าวลือบอกนะว่านักสือจะเป็นแท้งแล้วเอ่อเอลซ่าจะเป็นเวทป่วนนะถ้าอันนี้ตามข่าวลือนะผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ผมบอกเลยวันนี้มีอาจจะมีเปิด อาจจะมีเปิดนะผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันต้องรอดูท่าทีก่อนนะครับเดี๋ยวต้องดูเรื่องเกียร์ด้วยนะว่ามีรถแร่หรือเปล่า ถ้าไม่มีอันนี้จะจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะ แต่จริงต้องบอกว่าเกียร์ collabo ส่วนใหญ่ที่ถ้าเป็นช่องกลางนะช่องกลางช่องท้ายรถแร่อย่างต่ำสองอันอยู่แล้ว หลายๆ collabo ที่ผ่านมาช่องกลางช่องท้ายมันจะมีอยู่อันหนึ่งอ่ะที่มันไม่มีรถแร่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะ เอ่อผมว่าผมไปดูตัวฟรีก่อนดีกว่าผมไม่กล้าดู ตัวกาชาผม <laughs> ผมรู้ โอเคนะเอ่อตัวฟรีเดือนนี้เป็น ตัวฟรีนะครับผมไหวพริบนะฮะแว่ก็นะฮะสายฟรีเนาะ นะครับ ผมอันนี้ทำไมยังไม่ขึ้นนะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ โอเค โอ้สิบเจ็ดวิอืม ก็ hyper นะ ระยะยืนหนึ่งร้อยแปดสิบไกลอยู่ เวทไกลอยู่ span หนึ่งร้อยห้าสิบโจมตีเคลื่อนที่โอเค อ่าฮะ buff เดือนนี้เป็นทางโจมตีนะอ่ะ skill แรกนะครับอัศวินแห่งพระเจ้านะครับผมสนับสนุนพรรคพวกด้วยเวทเพิ่มพลังนะสร้างพลังด้านบวกให้แก่พรรคพวกเพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิป้องกันกายภาพ skill สองเป็น damage สองพัน นะ knockback ลด speed เคลื่อนที่ศัตรู โอเคก็ตัวฟรีนะ ก็นะอย่าไปคาดหวังมากนะ ทีนี้ผมจะดูน้ำก่อน <laughs> ผมอยากจะดูน้ำเพราะต้องบอกว่าจริงๆเกรย์ในเรื่องโคตรเก่งนะเว้ยแต่ถ้ามาใน LINE Rangers นะ <laughs> เรนเจอร์แต่ตัวละครบางตัวที่มาในไลน์เรนเจอร์จะโดน nerf นะ <laughs> นะครับ อืม ในเมื่อเป็นเวทเนาะก็ต้อง สายเวทนะครับไหวพริบอืม ชัดเจนแค่ skill ก็ไม่น่าใช้แล้ว <laughs> แค่ skill hyper ก็ไม่น่าใช้แล้วนะผมดูจากนี่แล้ว นะอ่ะมาดูกันผมว่า damage สอง skill แน่ skill แรกเป็นอ่าปืนหิมะน้ำแข็งนะครับยิงกูปืนน้ำแข็งสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูนะ damage สองพันห้าร้อย ลด attack ศัตรูสามสิบลดความแม่นยำศัตรูสามสิบ สิบวิ ไม่มีลบอมตะ มีไหมฮะ โอ้โลไอซ์เมคอันนี้เป็น buff นะผมใช้เวทหล่อหลอมกันการโจมตีจากศัตรูสร้างผลลัพธ์ด้านบวก ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องพลังเวทป้องกันพื้นที่ สามหมื่นห้าพัน เพิ่มอัตราการหลบหลีกหกสิบ เกรนะเกรอยู่ในอนิเมะโคตรเก่งเลย <laughs> พอมาไลเรนเจอร์โอ้โห แค่แค่ดู skill ผมผมก็ผมว่าเบื่อ <laughs> นะครับผมผมสามารถให้ rate เกรได้เลยว่า C ผมผมให้ C นะ No one gonna use it man I'm sorry Gray but no one gonna use you yeah ไม่มีใครใช้นายหรอกเกรเลย เอ้ยเศร้าอ่ะ เสียดายดีไซน์ถ้าดี อ่ะคนต่อไปผมยังไม่อยากดูไฟผมว่าเดือนนี้เน้นไฟแน่ไฮไลท์ที่ไฟ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมเก็บเอลซ่านักสืบไว้สองคนสุดท้ายผมดูลูซี่ก่อน ลูซี่ก็เวทนะครับผมนั่นก็แสดงว่า ไม่เอลซ่าก็นักเสือแท้งนะฮะ ต้องไอต้องมีคนใดคนหนึ่งอ่ะเป็นแท้งกับกับว่องไว นะครับผม เอาล่ะมา มาดูกันนะ ลูซี่นะครับแค่ skill hyper ก็บอกนะครับว่า oh shit <laughs> อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ นะครับแว่ก็อืมพอสมควรพันหก ระยะยืนเท่าไหร่ครับระยะโจมตีอยู่นี่ใกล้กว่าตัวฟรีนะ ยืนใกล้มาก ยืนใกล้มากใส่ของไม่ดีที่ตายได้เลยนะถ้าเกียร์ฟรี มองได้เลยอ่ะมาดูกันนะ skill แรกนะครับ กุญแจกลุ่มดาวนาฬิกานะอัญเชิญโฮโลโลเกียมเพื่อซ่อนตัวนะครับเพิ่ม buff นะ heal ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตเพิ่ม Attack สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่ม Attack Speed สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เลวนี่แต่ <laughs> ไม่ได้ heal ต่อเนื่องไงครับเป็นเป็น heal ทีเดียวนะครับแต่เรื่อง ไอ้ damage กับ Attack Speed น่าสนใจแต่ต้องมารอดู skill สองนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ กุญแจกลุ่มดาววัวนะอัญเชิญทอรัสสร้างผลลัพธ์ดาวให้ศัตรูนะครับ damage สามพันสอง damage ต่อเนื่องแล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ดาวลบไม่มีลบอมตะโอเคเยี่ยม เยี่ยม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  ดูถ้าถ้าผมเปิดได้ลูซี่กับเกรมาน่าจะเกลือ <laughs> นะครับแล้วผมก็คงจะไม่ สอบอดีตหลังนะไม่มีที่ยืนบอกเลย ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องเปลี่ยนนะครับผม ได้มาขึ้นหิ้งแน่นอนปั้นปั้นแล้วขึ้นหิ้งขอโทษด้วยนะถึงดีไซน์จะดีแต่ก็นั่นแหละ ก็ประมาณ อืมยังไงอะ B ลบนะ B ลบอารมณ์เดียวกับ ยังไงอะ อืมอารมณ์เดียวกับลูเดียสอะ อารมณ์เดียวลูเดียส B ลบ อ่าอ่าช่วงช่วง B B ลบดีกว่าเกรอยู่ นะเอาละมาดูธาตุไม้ดีกว่าเดือนนี้นะครับธาตุไม้กระชาผมว่าพลัง อ้อว่องไวแฮะ งั้นก็แปลว่าตัวป่วน ตัวป่วนไม้ไม่ใช่เวทน่าจะเป็นว่องไว นะครับ มาส่วนแวก็เยอะนะใช้ได้ระยะโจมตีสองร้อยสิบโอ้ไกลนะเนี่ยโอเค ไกลไกลอยู่ไกลอยู่ถ้าเทียบกับเอลิสแล้วเดี๋ยวก่อน ขอนะ ร้อยสี่สิบ สิบจำไม่ได้ สี่สิบสองร้อยสิบโอ้ อ่าไกลกว่าน่าสนใจน่าสนใจถ้าได้มาไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวขอขอลองเช็ค skill ด่วนไม่แน่ไม่แน่ ดูที่ว่า จะแทนโซเอได้เปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับผมอยากหาอะไรมามาแทนโซเอนะครับ โซเอก็ยังใช้ดีแต่อยากอยากเปลี่ยนละนะ เอาละมาดู skill กันนะครับผม เอ่อเจาะไหวพริบนะครับ เอ๊ะเดือนนี้มันมันมันไม่มี skill แบบพิเศษใช่ปะมันมีแต่พวกพวกเจาะนะ skill แรกเป็น โอ้วี skill อ่าฮะเพิ่มแม่นยำทักษะสามสิบ แล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เหมาะนะไอไอเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะนี่ดีมากนะนะครับสำหรับเอ่อ Ranger ที่ ที่วง skill มันมันน้อยอ่ะนะครับ จะดีมากเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ รี cooldown ด้วย รี cooldown ส่วนเอ่อ damage จะเป็นดาบหมุนวนนะลบอมตะลดการทักษะของศัตรูในพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage สามพันหกร้อย ค่า ultra สามพัน นะครับ ไม่มี knockback ไม่มี stun อืมลำบากแฮะ ลำบากลำบาก มันไม่อ่ะเอ่อเรื่อง เรื่องความเกรียนไม่สุดเท่าเอลิสนะฮะเพราะว่า damage มีแค่ลบอมตะไม่มี stun ไม่มี ไม่มีผลักไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ อืมคิดหนักคิดหนักอ่ะ ทีนี้มาดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่าครับนะฮะอ่านัสึนะครับรู้อยู่แล้วแทงแน่นอนนะผม Dragon Slayer อาคีนัสึระยะยืนก็แทงจ๋าแน่นอนนะ มันไม่แทงจ๋าขนาดนะ บาวยืนใกล้กว่าบาวสิบสามอ่ะ ร้อยหนึ่ง โอ้แต่ผมเกลียดแร่เหลือเกินดูคุณดูแร่สิครับ <laughs> ได้มาที่ผมผมเล่นยังไงเนี่ยนะถ้าไม่ใส่พวกเจ็ดดาวลดแร่ลำบากจริง แร่เยอะมาก ต้านการทักษะพลังนะโอเคเจาะสายแทงเลยนะครับ อาจจะต่อกรกับอืมดัตได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแล้วมาดู skill ก่อนนะ เอาครับ skill แรกนะมังกรเพลิงอัศนีคำรามนะครับปลดปล่อยพลังมังกรเพลิงอัศนีสร้างผลบวกให้แก่พรรคพวกนะ เพิ่มอัตราการหลบประสาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ฮะ แค่นี้เหรอ What the hell แค่นี้เหรอ บับบะเดี๋ยวเดี๋ยวประธานโทษนะ buff มีแค่นี้เหรอ โอ้ถ้า buff มีแค่นี้ไม่มีไม่มีบวกเลือดไม่มี ถ้าถ้าถ้าบวกเลือดอะผมยังได้เพราะว่าเดือนที่แล้วมันมันมีเดือนก่อนๆมันมีเอ่ออมตะแท้งไปแล้วเพราะ งั้นโอ้โห อืมแต่แท้งมัน buff แค่นี้เหรอวะ buff แค่นี้เดี๋ยวขอดูขอดู damage damage เป็น ลบอมตะลบ buff knockback โอโอเค ไอไอเรื่อง damage อะโอเคแต่ผมข้องใจเรื่อง skill แรกอะ ไอ ไอ skill แรกนี่มัน มันมันผมผมเข้าใจอ่ะมันผมเข้าใจว่ามันมันคือคืออารมณ์เหมือน เหมือนแท้งอ่ะแท้งแท้งจ๋านะ คือวิ่งวิ่งไปชนอ่ะนะ ประมาณใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าคิดคิดในในแง่ดีก็คือ คือนักสืบก็จะวิ่งไปเร็วขึ้นวิ่งไปถึงข้างหน้าแล้วแล้วก็มีหลบภาษาให้เพื่อนแถวตรงแถวหน้าแล้วก็ซัด damage ใส่ นะ ใช่ใช่ใช่โอเคคิดยังไงบวกก็ก็น่าน่าจะเล่นได้นะอย่า อย่าไปคิดมากเรื่อง เรื่อง buff อย่าคิดมากเรื่อง buff อ่ะ อ่าสรุปแล้วถ้าที่ผมดูนะ ตัวไหนเล่นได้บ้างนักสืบแน่นอนหนึ่ง นะ นักสืบแน่นอนแต่ถึงไอ้ buff แรกจะแบบไม่ค่อยสุดแต่ว่าก็คือคือคือเป็นแท้งอ่ะวิ่งไปข้างหน้าผมเน้นเน้นการวิ่งไปข้างหน้าเอ่อแจกหลบให้เพื่อนนะครับแล้วก็ คือยืนยืนทำ damage ข้างหน้าไปเลย นะครับ ส่วนเอลซ่าก็โอเคนะฮะ แต่ถึงเอลซ่าจะไม่เกียนแตกเท่าเอลิสนะครับไม่เกียนแตกเท่าแต่ก็ แต่ก็ใช้ได้เพราะมีรี cooldown ทักษะนะครับอืม อืม ส่วนลูซี่กับเกร ได้มาก็ขึ้นหิ้งสถานเดียวเพราะผม ผมไม่รู้เลยไอไอเกรอ่ะเกรใช้ไม่ได้ผมบอกเลยแต่ลูซี่ไม่แน่ลูซี่ผมอะ ลูซี่อาจจะได้ได้ได้ใช้มั้ย ได้ใช้เพราะว่าไอ skill เนี้ยผมผมชอบผมชอบ skill แรกเขา อ่ะส่วนเกรย์ขึ้นหิ้งส่วนนี่ก็รู้กันอยู่นะตัวฟรีนะครับอ่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะสำหรับการ รีวิวตัวใหม่นะครับผมทีนี้เราไปดู เกียร์นะครับผมมา ผมหวังอะไรกับเกียร์ใช่ไหม ผมหวังรถแร่มีปะใช่รถแร่เลยโอ้โห ดีดีดีนะฮะ ดีดีโดยเฉพาะธาตุไม้ดีมากนะครับเกาะเอลซ่านะใส่เอลซ่านี่ <laughs> พอดีเป๊ะนะครับ เลือดสี่สี่สี่ลดแร่สามสิบหลบ skill อืม การเคลื่อนที่ option โอเคมีเลือดตั้ง skill ลดแร่โอเค ส่วนของธาตุไฟไม่มีลดแร่นะครับแต่เป็นลด cooldown ผมหลบ skill อืม มันก็ไม่เลวนะถ้ามีช่อง ถ้าช่องอื่นมีลดแร่ก็ได้ก็เล่นเล่นได้นะครับ ส่วนของน้ำของน้ำไม่มีเลือด <laughs> ไอ้เหี้ยของน้ำไม่มีเลือด <laughs> โอ้นี่หนักเลยเนี่ยหลบหลีก <laughs> ลดความเสียหาย critical ลงโอ้หลบ skill โอ้โหอันนี้ผมบอกนะไออัน ไอกางเกงนี่ใช้เฉพาะทางมากเลยว่ะค่านี่ unique มาก การที่จะใช้เกียร์นี้แบบประสิทธิภาพต้องใช้เฉพาะทาง คุณจะใช้กับตัวไหนที่อยากจะลดความเสียหาย critical อ่ะ อืม ถ้าใส่ให้ตัวบินอ่ะ ให้เร็วหนาบิน เออ ก็ก็น่าจะน่าจะกัน critical จากข้างล่างได้ใช่ปะ เออ เป็นเป็นไปได้ไปได้ นี่ส เออลำบากว่ะ ลำบากตัวก็เหนื่อยใจที่จะเปิด เกียร์ก็เหนื่อยใจ เพราะรถแร่ จ๋าๆมีชิ้นเดียว โอ้ยอะไรวะเดือนนี้ เออ คิดหนักเลย โอ้ ส่วนหกดาว นะพลังเวทโจมตีอัตรา skill แม่นยำช่องหน้า ช่องกลางเป็นเลือดป้องกันกาย หลบหลีก โอเค ส่วนช่องหลังก็ ต้าน skill ลดแร่ Attack Speed ถ้าใส่ให้ตัวบินก็ได้นะ จี้จี้เกใส่ตัวบินก็ได้ ใช่ใช่ตัวบินได้เลยเนี่ย ลดแร่อืม น่าสนใจน่าสนใจ คือผมต้องบอกแล้วว่าหลังๆเนี่ยไอ้พวกเกียร์หกดาวส่วนใหญ่นะจะใช้ work มากกว่าตัวบิน ตัวบินการบินนะโคตร work เลยนะเอาไปใส่บินการบินเอ่อเล่นอย่าง chill นะผมไม่ใส่ให้ตัวปกติใส่ให้บินการบินง่ายกว่าเยอะนะฮะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ คิดหนักว่ะมันมีรถแร่สามสิบอยู่อันเดียวอ่ะ เฮ้ย ได้มาไม่ช่วยเลย ลุงนี่เปิดเดือนที่แล้วดีกว่า มันเปิดหาเวทเดือนที่แล้วดีกว่า อ่ะ ไหนก็ไหนละผมเปิดโชว์เลยกันนะครับ จะได้คนที่เข้ามาจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับผมอ่า ดูกันนะครับว่าจะได้ของกำนันอะไรไหมนะฮะ คือ ถ้าผมได้อะไรมา ถ้าผมได้นักสืบผม ผมว่าผมไม่เปลี่ยนนะผมไม่เปลี่ยนเอเลน นะแต่ถ้าได้ ถ้าได้เอลซ่ามาไม่แน่ <laughs> ได้เอลซ่ามาไม่ ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่แน่ แต่ต้องดูท่าทีว่าลองเอลซ่ากับกับโซเออะไรดีกว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าได้ได้เอลซ่ามาผมมีเกียร์พร้อมนะครับ let's go นะ ออกไม่ออกก็สุดแล้วแต่ละเพราะว่าดูจากเกียร์จากตัวแล้ว อืม ปล่อยผ่านได้ ดูดูดูทรงผมว่าปล่อยผ่านได้ตัวนี้ น่าน่าจะปล่อยผ่านได้ส่วน ไอ ดี สองไม่แน่ ไอ ดี สองอาอาอาจจะลองหา อาอาจจะต้องลองหาหนังสือดูนะครับถ้าเป็นไปได้ ลาโกแชมเปญออกไหมเนี่ย โรบินฮูดอือหืออือหือ เกลือเน้นๆ เกลือเน้นๆเลยอ่ากดเพิ่มอีกกดเพิ่มอีกอ่ะ ดูว่าจะได้อะไรไหมถ้าไม่ได้ผมประชดแล้ว <laughs> ผมไม่แคร์ละ ผมก็จะใช้โซเอกับคุณแม่ต่อไปนะ ผมไม่แคร์ละ แล้ว ผมจะเล่นอะไรพี่เลนด้วยวันนี้บอกเลย โคยนะว่ายน้ำมาไหมฮะ มูชุดฟ้า โอ้ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยนะ แหม ไม่มีแล้ว ไม่ ไม่มาด้วยซ้ำนะครับผม อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้มา survey นะฮะ ตัวใหม่กับเกียร์ใหม่นะครับ เดี๋ยว เอ่อ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีไลฟ์นะครับผมไลฟ์วิเคราะห์ให้อีก อีกทีหนึ่ง นะครับผม จะเป็นไลฟ์จัดเต็มเลยนะครับ ตอนช่วงเย็นๆนะครับผม โอ้ ผมยังมีห้าตัวนี่หว่า แล้วก็เวนดี้ด้วย นะครับ อ่ะ ผมเปิดสักห้าตัวไม่ออกหรอก เฮ้ย ออกก็ฟุกไป อ่า เรียบร้อย ไม่ออกเหรอเดือนนี้ <laughs> อ่ะ โอเค โอเค นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะ ก็คิดเห็นกันยังไงกับ โคลาโบเดือนนี้นะ ส่วนตัวผมว่าเล่นได้นะ เอ่อ ทั้งเอลซ่ากับนักสืบเล่นได้นะ ส่วนเกียร์ใช้ลำบากหน่อยนะ เพราะว่ารถแร่อันเดียวนะครับ น่าจะลำบากนะครับผม แต่ แต่ แต่อันกลาง อัน ไออันธาตุไม้ได้ อันธาตุไม้ work เลย ได้ ถ้าได้มาคือเป็นสีกับตัวมากนะครับผม ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับ บ๊ายบาย